ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับต้องสิงห์บุรีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ พระสมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ พิมพ์ฐานแซม หรือที่เรียกกันว่าแจ็คกี้ครับ สมเด็จแจ็คกี้ครับ จะสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดครับ เป็นเนื้อลายครับ ซุ้มขาวนิยมครับ องค์นี้ค่อนข้างสวยครับ แล้วก็มีชิ้นทองแล้วก็เกศาครับ ลองดูขอบข้างนะครับ ขอบด้านล่างครับ แล้วก็ขอบด้านบนครับ ซุ้มองค์นี้สวยงดงามเต็มมากครับชิ้นทองจะอยู่ด้านหน้าครับ นี่ครับ ตรงหน้าท้องขององค์สมเด็จครับ ทองนี่ฝังอยู่ด้านในเนื้อเลยครับ เรามาดูบริเวณรอบๆขององค์พระเลยดีกว่าครับ แนวซุ้มขอบด้านข้างลายกระหนกครับ ชัดตึงครับ พยายามจดจำสีครับ สีแบบนี้ดูง่ายครับนี่ครับ เกศาพระองค์นี้ค่อนข้างสวยสมบูรณ์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจดจำขอบด้านข้างให้ดีครับ องค์พระจะบางครับ ไม่หนาครับ สายรุ้งแบบนี้ สีแบบนี้ครับ แท้ดูง่ายครับ ถ้าเห็นบ่อยๆก็จะชินตาครับ ครับ ก็วันนี้ เอ่อ นำมาเสนอเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยด้วยกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ